สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะปวดหลังเข่า ปวดข้อพับหลังเข่า ปวดแบบเรื้อรังไม่หายนั้น อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่าทำไมเราถึงปวดข้อพับหลังหัวเข่าไม่หายสักที ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาอธิบายว่า ภาวะการปวดข้อพับหลังหัวเข่านั้น เกิดจากอะไรได้บ้าง และควรรักษาอย่างไรครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับความเข้มข้นของเนื้อหาในตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ 3 เต็ม 10 ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ คุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ แนะนำปรึกษาคุณหมอก่อนการใช้ยาหรือทำหัตถการต่างๆนะครับ
ครับสำหรับภาวะปวดหลังหัวเข่านะครับ เป็นภาวะที่พบได้บ่อย และเป็นภาวะที่ทำให้เกิดความรำคาญได้ บางคนหรือบางท่านเปิดการงอเข่าหรือการเหยียดเข่าเนี่ยปวดหลังเข่าแล้วเดินทำให้เกิดการเจ็บแปลบหรือเจ็บปวดได้นะครับ ซึ่งสาเหตุขอแบ่งออกเป็นตามอวัยวะที่เกิดขึ้นของบริเวณตรงหลังหัวเข่าเลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่มแรกก็คือเกิดจาก เอ็นและกล้ามเนื้อบริเวณหลังหัวเข่าที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บเสื่อมหรือปวดได้นะครับ กลุ่มแรกคือเอ็นและกล้ามเนื้อครับ กลุ่มที่ 2 คือเส้นประสาทนะครับที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บตรงบริเวณนี้นะครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือตัวของเอ็นที่ยึดระหว่างกระดูกกับกระดูกเรียกว่า ligament นะครับในทำให้เกิดการปวดหลังหัวเข่า ในกลุ่มต่อไปนะครับเกิดจากหมอนรองกระดูกหลังหัวเข่านะครับ ต่อไปนะครับเกิดจากตัวที่เป็นกระดูกบาดเจ็บหรือกระดูกช้ำ ส่วนตัวสุดท้ายที่พบได้บ่อยเลยก็คือเป็นถุงน้ำหลังหัวเข่าไปกดกับอวัยวะข้างเคียงทำให้เกิดการบาดเจ็บ หรืออาการปวดหลังเข่านั่นเองนะครับ ในกลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นในกลุ่มเอ็นเริ่มเสื่อมหรือกล้ามเนื้อเริ่มเสื่อมนะครับ ในกลุ่มนี้กล้ามเนื้อกับเอ็นเนี่ยจะเป็น3มัดหลักๆ ที่อยู่บริเวณหลังหัวเข่านะครับ ตัวที่เจอได้ทำให้เกิดหลังหัวเข่าเลยเนี่ยหลักๆจะเป็น กล้ามเนื้อหรือเอ็นที่ชื่อว่าเอ็น popliteus นะครับก็หลักๆของเอ็นมัดนี้จะอยู่หลังเข่ามีหน้าที่สร้างความมั่นคงของกระดูกหลังเข่าบริเวณด้านข้างนอกนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการหมุนหรือการบิด ของบริเวณเข่าได้นะครับถ้ากล้ามเนื้อมัดนี้บาดเจ็บหรือเสื่อมเนี่ยก็อาจทำให้เกิดปวดหลังเข่าได้ ส่วนกล้ามเนื้อกับเอ็นอีก2ชิ้นที่ทำให้ปวดได้นะครับ ก็เป็นกล้ามเนื้อกับเอ็นในกลุ่มที่ชื่อว่า hamstring หรือกล้ามเนื้อ gastrocnemius นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อ hamstring เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่เกาะหลังต้นขาแล้วข้ามมาเกาะที่ตรงบริเวณเข่า ส่วนอีกเอ็นมัดหนึ่งก็คือตัว gastrocnemius เป็นกล้ามเนื้อน่องที่เกาะจาก ขาเนี่ยข้ามมาเหนือเข่านะครับก็เป็น2เอ็นที่ทำให้เกิดการเจ็บและการปวดได้นะครับซึ่งหลักๆของในกลุ่มนี้นะครับการรักษาก็จะเหมือนกันว่าเราต้องดูก่อนว่าเป็น เอ็นหรือกล้ามเนื้อมัดไหนเนี่ย ส่วนการรักษาขึ้นกับสาเหตุครับถ้าเกิดบาดเจ็บเนี่ยเราจะต้องลดการบาดเจ็บหรือการอักเสบก่อนอาจจะเป็นในกลุ่ม RICE ก็คือ Rest Ice Elevation Compression หรือว่ากระตุ้นในกลุ่มที่เกิดการเสื่อมหรือการบาดเจ็บเนี่ย กลุ่มการใช้ในกลุ่มพวกความเย็นหรือการใช้เกล็ดเลือด prolotherapy หรือยาลดการอักเสบอันนี้อยู่ที่ วิธีการหรือว่าตัวการวินิจฉัยว่าเกิดจากอะไรนะครับก็คือว่าอักเสบปุ๊บเราก็เกิดลดการอักเสบแต่ถ้าเสื่อมเราก็กระตุ้นสร้างใหม่เพื่อให้เกิดการซ่อมสร้างและกระตุ้นให้เขาสร้างใหม่เองได้ดีขึ้นนะครับในกลุ่มที่2ที่เจอได้นะครับก็คือเส้นประสาทบาดเจ็บเส้นประสาทมัดนี้ก็คือชิ้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นประสาทที่ชื่อ common peroneal nerve นะครับเป็นอ้อมมาจากหลังเข่าแล้วก็เป็นส่วนด้านข้างด้านนอกหรือบริเวณทางนิ้วก้อยนะครับในกลุ่มนี้ก็จะทำให้เกิดการปวดแสบปวดร้อนบริเวณหลังเข่าด้านข้างนอกนะครับอาจจะเจอได้ในเป็นคนที่เริ่มเข่าเสื่อมแล้วมีอาการเอ็นออกทำให้เกิดการเบียดของเส้นประสาทหรือนักกีฬาในกลุ่มนักกีฬาเทนนิสที่มีการ บิดหมุนของตัวข้อเข่าหรืออาจจะมีการบาดเจ็บ ของตัวเอ็นในบริเวณนี้และทำให้เกิดการบาดเจ็บของเส้นประสาทร่วมด้วยนะครับในกลุ่มนี้ก็จะเป็นการ บาดเจ็บของกลุ่ม Common Peroneal Nerve บางรายเกิดจากการเสื่อมคือเป็นเกิดการรัดตัวของระหว่างกระดูกกับตัวของผังผืดได้นะครับส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดในมีคนที่มีภาวะเข่าโก่งกลุ่มที่3นะครับที่เจอได้คือเป็นเอ็นยึดระหว่างกระดูกเนี่ยด้านหลังเราจะมีเอ็นที่ชื่อเรียกว่า PCL นะครับก็เป็นเอ็นที่ทำให้เกิดความมั่นคงของเข่าด้านหลังถ้าเกิดการบาดเจ็บหรือว่าการอักเสบเนี่ยทำให้เกิดปวดเข่าด้านหลังได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการอักเสบแบบ เรื้อรังหรือการบาดเจ็บแบบเฉียบพลันนะครับในกลุ่มที่มีการฉีกขาดหมดเลยเนี่ยการพิจารณาผ่าตัดนี้อยู่ที่รายๆไปส่วนในรายที่เกิดการอักเสบเนี่ยอาจจะใช้หลักลดการอักเสบก่อนส่วนในกลุ่มที่มีความเสื่อมอะไรเงี้ยการกระตุ้นสร้างหรือการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นระดับไหนแล้วก็การกระตุ้นสร้างนั้นจำเป็นเพื่อลดการเสื่อมหรือการอักเสบหรือไม่นะครับในกลุ่มต่อไปที่เจอได้คือหมอนรองกระดูก ด้านหลังเข่าบาดเจ็บนะครับหรือว่าเสื่อมส่วนใหญ่ก็จะเกิดตอนที่นั่งพับเพียบหรือนั่งขัดสมาธิและเกิดการบาดเจ็บ ในกลุ่มนี้ก็คือจะมีการอักเสบบริเวณของหมอนรองกระดูกด้านหลังได้นะครับหรือว่าเรียกว่ามีนิสคัสหมอนรองกระดูกก็จะมีหน้ากลางหลัง ในส่วนของปวดด้านหลังเนี่ยจะเป็นการบาดเจ็บหรือการเสื่อมของบริเวณหมอนรองกระดูกด้านหลังการรักษาก็เช่นกันครับเหมือนกับส่วนอื่นๆคือถ้ามีอาการบาดเจ็บเฉียบพลันแล้วก็ลดการอักเสบก่อนในรายที่มีการเสื่อมการบำรุงสร้าง ก็ค่อยๆตามหลักของคนไข้ที่เป็นแล้วก็ลักษณะของการบาดเจ็บหรือการเสื่อมนะครับส่วนต่อไปที่เจอได้ก็คือในกลุ่มของกระดูกช้ำหรือกระดูกอักเสบอันนี้คือจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือการกระแทกนะครับทำให้เกิดการช้ำของกระดูกได้บริเวณด้านหลังอันนี้อาจจะมอง เห็นได้ยากจากเอ็กซเรย์เราอาจจะต้องมองจาก MRI เพื่อดูว่ามีการช้ำของกระดูกบริเวณด้านหลังด้วยหรือไม่นะครับ ส่วนในกลุ่มสุดท้ายที่เจอได้บ่อยเลยก็คือในกลุ่มของมีซิสหลังหัวเข่าหรือที่ตุยๆหลังหัวเข่าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเช็คได้จากอัลตราซาวด์หรือ MRI ลักษณะการปวดอาจจะเกิดจากการที่มีการบาดเจ็บเรื้อรังของบริเวณหลังเข่าหรือว่าในตัวของแคปซูลเนี่ยมีรอยรั่ว หรือว่ามีการอักเสบเรื้อรังของหลังเข่าเนี่ยครับทำให้เกิดน้ำ บริเวณที่หลังเข่านั้นออกมาบริเวณระหว่างในตัวของเอ็นที่ชื่อว่า semimembranosus หรือในตัวของเอ็นหรือกล้ามเนื้อ gastrocnemius นะครับก็เป็นปูดออกมาในรายที่ใหญ่มากเนี่ยอาจจะไปกด ทับอวัยวะข้างเคียงอาจจะไปกดทับในกลุ่มของเส้นประสาทเอ็นหรือว่าในกลุ่มของกล้ามเนื้อทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเส้นประสาททำให้เกิดการแสบหรือการปวดต่างๆของหลังเข่าได้ ในรายที่เป็นเยอะเราอาจจะพิจารณาในการอัลตราซาวด์เพื่อดูว่าเส้นไอตัวที่กดนั้นอยู่บริเวณไหนและเจาะดูดออกเพื่อลดแรงดันหรือพยายามลดแรงดันที่ไปกดทับในตัวของเส้นข้างเคียงนะครับบางรายไปกดเส้นเลือดดำทำให้เส้นเลือดดำนั้นกลับยากทำให้เกิดขาบวมได้หรือบางรายไปกดเส้นประสาททำให้เกิดการแสบหรือบางรายทำให้เกิดกล้ามเนื้อทำให้เกิดการอักเสบหรือการบาดเจ็บ การรักษาคือการเจาะดูดออกส่วนในบางรายอาจจะฉีดยาลดการอักเสบเข้าไปด้วย ในบางรายอาจจะมีใช้สารชนิดหนึ่งหรือเขาเรียกว่า sclerotherapy เพื่อทำให้เกิดการสลายตัวในกลุ่มของตัวซิสตัวนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการเกิดซ้ำในรายที่เป็นเรื้อรังหรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยการส่องกล้องเพื่อปิดรูหรืออุดรูเนี่ยอันนี้ก็เป็นเฉพาะรายๆไปนะครับหลักๆคือลดแรงดันที่เกิดจากซิสไปกดบริเวณอวัยวะข้างเคียงในกลุ่มของเส้นเลือดดำหรือว่าในกลุ่มของเส้นประสาทหรือกล้ามเนื้อหรือเอ็นที่ทำให้เกิดการปวดครับก็กล่าวโดยสรุปนะครับการปวดหลังเข่านั้นเกิดถ้าเราดูจากอวัยวะแล้วเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุการรักษาขึ้นกับสาเหตุที่เป็นหลักๆที่เจอได้คือการบาดเจ็บของเอ็นกล้ามเนื้อบริเวณหลังเข่าต่างๆซิสที่พอกออกมาจากหลังเข่าจากการเสื่อมต่างๆนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะปวดหลังเข่าหรือหลังข้อพับนั้น ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้ออุปกรณ์ของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับทั้งนี้นะครับ ราคาในเว็บไซต์ของคลินิกรักเท้าจะพิเศษกว่าช่องทางอื่นๆครับ นี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ